สวัสดีครับอยู่กับผม V6 ล้อซิ่งครับผม ด่วนนะจ๊ะด่วนนะจ๊ะ ตอนนี้เราโอ้โซตะแรงครับผม ไปแล้วครับลั่นๆเลยครับ วันนี้เราวิ่งงานปากบ่อครับ เสี่ยโอจัดให้ ครับผมอยู่กับโกเปโก้ HK 200 Super X ครับผม จันตั้มนั่นเองครับพี่น้อง จันตั้มมักจก ขอเสียงท่อนะครับ เมื่อกี้พี่ โอ้ลั่นครับโอ้ท่อลั่นครับ โอ้ลั่นจัดพี่น้องลั่นจัด นี่ครับซื้อน้ำเต้าหู้ให้อาจารย์ตั้มครับเนี่ย ซื้อมาฝากอาจารย์ตั้มครับ ดูฝีมืออาจารย์ตั้มนะครับผม แจ๋วเลยพี่น้อง เอาบ่เอาบ่เอาบ่ เอาบ่
ยัง กาแฟ
ไหนรถอยู่ไหนคันทอง
ก็อยู่บนเก่าตัว
ไม่เห็นเลย เราเบิ้ลนะครับเบิ้ลนะครับ สายหลอนครับสายหลอนสายหลอน
ท่อดัง
ฮะ
อันนั้นมือหน้าท่อดังอะเสียโอ้อะโอบาดอะโอบาดอะ
โอ้ท่อลั่นครับ เปิดไฟวิ่งกันเลยพี่น้องทำโอทียาวไปครับผม มาฟังเสียงลั่นๆกันนะครับ นี่ครับนวลรถด่วนครับผม สวยจัดครับผมสีบอลทองครับ อยู่กับเจ้าโกเปโก้ HK 200 Super X ครับผม เร็วจัดนะพี่น้อง Super X นะครับผม ไปเทนู่นแหละครับนุ่น มาเทนู่นแหละครับผมประมาณ300ครับผม300เที่ยวเราเพิ่งมาวิ่งตอน บ่ายโมงครับ เอาให้เสร็จครับผม เพราะว่าเราไปวิ่งงานเที่ยวแมคโครเจ้าซูเปอร์เอ็กขุดสระนะ ขุดสระเก่าขุดสระเก่าเสร็จก็เขาให้วิ่งดินต่อเลยครับ300เที่ยวก็ เราก็จัดให้ครับผม งานเร่งงานด่วนทีมงานเราจัดให้ครับผมลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวพี่น้อง เฮ้ยแกสองแกสองแกสอง <laughs> พอลั่นกันเลยทีเดียวครับผม วันนี้เราวิ่ง4คันครับทีมซูเปอร์เอ็กครับผม4คัน เจ้าแคทรถหกล้อวิ่ง8ครับผม นี่แยกกันวิ่งครับ อีกชุดหนึ่งXM ก็วิ่ง5คันครับ ก็ทยอยมานี่ครับผมเพราะว่างานเที่ยวก็หยุดตั้งแต่5 โมงเย็นครับ ก็เลยมาวิ่งปากบ่อกลางคืนครับผม เจ้าของอยากให้เสร็จวันนี้เราก็จัดให้ครับ เขาให้บอกเดี๋ยวทีมงานโชคนี่ที่จัดให้นะ ยอดเลยครับ ยอดเลยครับผมสุดยอด คันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนยางนะครับเลยถอดฝาครอบออกยังไม่ได้ใส่ขึ้นเลยครับ ไม่มีเวลาครับผม คันนี้รอบเร็วจัดนะพี่น้อง รอบเร็วนี่ก็ต้องเหยียบหน่อยครับผมทางเหนื่อยๆเนี่ยแต่ถ้ารอบช้าก็ได้เปรียบครับผมวิ่งชิวๆเลยครับ นี่ครับผมฟูโซ่ตัวแรงของเราครับเสียอาร์ตครับ ฟูโซ่สีโกเบ ด่วนนะจ๊ะข้างประตูครับผม เสียอาร์ตคิตตี้ โอ้โหอารมณ์สุนทรีมากครับคนนี้ เอาแล้วครับเจ้าซูเปอร์เอ็กเปิดไฟแล้วครับมืดหูมืดตาก็เปิดไฟครับผม ลุยกันไปเลยครับ ดูฝีมือจันตั้มจกสระหน่อยพี่น้องสระใหม่ครับ เปิดสระใหม่เลย แจ๋วเลยงานนี้ โอ้สวยงามครับผม สวยงามเลยพี่น้องมุม มันมืดๆหน่อยครับผมมองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง ครับผมก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ